เห็ดระโงกเหลืองค่ะ บ่เห็นดอกนี้เด้ว่าหั่น โอ้ยเบิ่งค่ะแพ้พอเห็ดระโงกหงค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะค่ะ มาดมางามคักงามแน่แท้ค่ะ เฮ้ยพุ่นนะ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  พุ่นนะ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  โอ้ยมาเก็บนำกันค่ะจวดค่ะจวด เอามานับเบิ่งนะคะว่ามันสิมีจักดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าดอกค่ะพี่น้องมาเด้อมาเก็บนำกันค่ะ โอ้ยตาสะออน แค่พอเห็ดระโงกขาวค่ะ งามๆเลยโอ้บ่ต้องเรียนปาดเนี่ย นี่อีกสองดอกค่ะ เห็นบ่ค่ะ คนละฝั่งขอนไม้ค่ะ อันนี้อีกข้างข้างหนึ่ง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่าคือเดิมนะคะมื้อนี้ก็พามาเลาะโคกหาเก็บเห็ดคือเก่าละค่ะก็สวัสดีในวันที่ห้ามิถุนายนเนาะค่ะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเอามื้อนี้สาวแพรวสิมีความหมานหน่อยหลายซ้ำใดก็มาลุ้นมาตามกันเรื่อยๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะสิเป็นเห็ดอีหยังแน่เฮาสิหมานบ่เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เห็ดก็อยากห่างอยู่เนาะค่ะไปไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่าละค่ะไปค่ะ มาเบิ่งเห็ดดอกแรกในคลิปค่ะพี่น้องเป็นเห็ด ระโงกขาวเนาะค่ะ ตุ่มหนึ่งงามๆเลย นี่อีกตุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดเผิงไข่หรือว่าเห็ดเผิงขาวค่ะ ตุ่มนี้งามงามค่ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะ บ่เห็นดอกนี้เด้ว่าหั่น โอ้ยเบิ่งค่ะแพ้พอเห็ดละโงกหงค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะค่ะ มา ดมางามคักงามแน่แท้ค่ะ เฮ้ยพุ่นนะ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  พุ่นนะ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  โอ้ยมาเก็บน้ำกันค่ะจวดค่ะจวด เฮ้ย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 เบิ่ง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 ค่ะเบิ่ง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  ปะติงท่อปะติงท่อ เอามานับเบิ่งนะคะว่ามันสิมีจักดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าดอกค่ะพี่น้องมาเดินมาเก็บน้ำกันค่ะ โอ้ยตาสะออน เห็ดระโงกหง ระโงกหงหรือว่าระโงกแดงเนาะค่ะ โอ้โหมัน กำลังเกิด โอ้โห ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ย เกือบมันแพ้วมากโคกนี่ค่ะโอ้หมากไม่ตกลงมา ชึงชึงตึงชึง โอ้ย ดีใจหลายค่ะดีใจหลาย เบิ่งดอกนี่ ติปิอยู่ค่ะน้อยๆแต่ว่าก็งาม เดี๋ยวขอทำความสะอาดก่อนเนาะค่ะ โอ้โหงามคัก เห็ดนาแลค่ะ ดอกกำลังงามๆเลยพี่น้อง เห็ดอันนี้ถือฝนเลยอยากโซ่ไว้เลยค่ะ เพีย เอาเบิด เอาดอกเท่าที่เอาได้ค่ะ เห็ดเพิงเขาค่ะ หรือว่าเห็ดเพิงนายุงูค่ะพี่น้องสองดอก อยู่นี่อีกสามดอกค่ะ เห็ดก้อค่ะ เออเห็ดก้อดอกแรกสำเร็จค่ะมือนี่ แม่นบ่ฮะ ถ้าแค่ว่าเห็ดก้อดอกแรกละมือนี่ อีกดอกหนึ่งค่ะแต่ว่าเป็นตุ่ม หุ้มเดียวกันหมู่เดียวกันเนาะค่ะ เอ้าก็ขออภัยในเสียงเนาะค่ะพี่น้องสะเพาก็บ่สำบายปานใดเนาะเสียงเป็นหวัด งามเลยค่ะอืมนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แพ้วพอเห็ดเผิงนกยูงค่ะ โอ้ขามาตำแหะเห็ดเผิงนกยูงคง แพ้วพอเห็ดละโงกขาวค่ะ งามๆเลยโอ้บ่ต้องเรียนปาดเนี่ย อันนี้ดอกบาดมันค่ะเขาสิบ่เอาบุกสิเอาตั้งแต่ ดอก อู้ เห็ดกอตูมหนึ่งค่ะ อืม นี่อีกสองดอกค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นอยู่ เบิ่งเลยค่ะงามคักงามแน่ดอกนี่ คนละฝั่งคนละฝั่งขอนไม้ค่ะ อันนี้อีกข้างข้างหนึ่ง นี่ก็แม่นค่ะ โอ้ดอกนี้เริ่มเถาแล้วค่ะแต่ว่าเอาได้อยู่ ถ้าเห็ดชนิดนี้ท้องขาวเอาได้อยู่เนาะค่ะนะ ตูมนี่งามๆเลยค่ะ เบิ่งเห็ดละโงกดอกนี้ค่ะบ่งามดอกค่ะแต่ว่าเอาได้อยู่นะฟังทางนี้งามอยู่ด้วยค่ะ นี่โอ้ยฟังทางนี้ขาเปื่อยแล้ว อีหยังนุ่นๆเลย <laughs> จ้าพี่น้องก็มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของสาวแพรวในมือนี้เลยเนาะค่ะ มือนี้ก็ถือว่าเอาความมันมาฝากคือเก่า แต่ก็บ่เต็มกระตาเนาะค่ะ เห็ดอยากห่างเนาะค่ะ ห่างคักห่างแน่ ห่างอีหลีอีหลอเนาะค่ะ ก็สิเป็นเห็ดละโงกเห็ดกอ เห็ดร่วมหลายๆอย่างหลายๆชนิดละค่ะแล้วก็เห็ดผึ่ง ก็สตามสไตล์สาวแพรวแล้วเนาะค่ะก็ได้ทายแน่บ่ได้ทายแน่นะคะ แพรวก็ทายแต่เห็ดดอกงามๆเนาะก็เป็นสีสันแน่จักหน่อยแต่เห็ดหน้าขาวนะแพรวบ่ได้ทายให้เบิ่งเลยเนาะค่ะแพรวก็ได้มาหลายอยู่ได้ค่ะเห็ดหน้าขาวอะ มื้อนี้เฮาก็มานเป็นเห็ดละโงกหงเป็นหมู่อยู่นะคะโอ้เป็นตาสะออนคักเห็ดละโงกขาวก็มองละดอกสองดอก ก็ยังพอได้อยู่นะคะพี่น้องเห็ดกอเฮามาเอาช่วงท้ายๆนี่ค่ะ อยู่ข้างหน้านี่เนาะแพรวก็คิดว่าแพรวสิบ่ได้เลยเด้ค่ะเห็ดกอมื้อนี้เพราะว่าย่างเขาหุ้มได้เพิ่นก็เคลียร์จนมุ่นจนแปลนเบิดเนาะค่ะแพรวก็เลยบ่เคลียร์เนาะ แต่ว่าบัดช่วงท้ายๆเฮามาพ้อเบิ่งนี่ค่ะฮอดแต่บ่ได้เคลียร์เนาะค่ะมันอยู่ใต้ใบตองเห็นพอปิลี่หน่อยๆก็ถือว่าหมานเลยล่ะค่ะมื้อนี้เอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้แหล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เอามาฝากเป็น เพียงคลิปสั้นๆเนาะค่ะ อาจสิคลิปบ่ยาว ไปค่ะพี่น้องกลับบ้านนำกันค่ะ